สบายดี สบายดีเด้อลูกหลาน แล่นเย็ดไปตลาดเมื่อกี้นี่ แป๊บเดียว ไปซื้อ หมากเพชรกินกับเบิดปลาแดกกินกับเบิด จะซื้อแนวกินแน่ <laughs> แดดแดดแค่แต่ว่าตลาดมันใกล้ ไปในตลาดเช้านี่หรอก ไปในตลาดเช้า บ่ได้ไปหาตลาดแลงตลาดแลงก็ยังสิไปอีกอยู่ได้เพราะว่า จะเอามาขี้หูดไปให้แม่เฒ่า เพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นขายผักอยู่ตลาดแลง เก็บไว้แล้วใส่ถุงให้เพิ่นแล้วมาขี้หูดนะ ใส่ไปให้เพิ่นเพิ่นถามอยู่ นี่พริกแดงแม่มอนสามบาทสิบพันกีบ ก็บ่ได้เปลืองปานใดดอกเพชรก็ได้สี่หามื้อซื้อเท่านึงว่าซั่นซะหมักเพชรนี่ แล้วก็พริกสดก็สิบพันกีบสามบาทนี่ อาหารกินข่อย ปลาแดกเนี่ยบ่ได้เอาฮอดโลถ้าเอาฮอดโลนะโลสามสิบพันหกสิบบาทเด้อถ้าฮอดโลนะ อันนี้บ่ได้เอาฮอดโลแม่มอนเอาสี่สิบบาทเศร้าพันกีบปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว <laughs> อันนี้ก็ได้องุ่น ของกินเล่นอันนี้นะ โลหนึ่งหาสิบพันกีบเก้าสิบบาทเด้อลูกหลานเอ้ยบางไม้ทางนี้นะแพงทางลาวนะ โลหาสิบบาท โลหาสิบบาทวะโลหาสิบพันกีบ เป็นเงินไทยก็เก้าสิบบาท <laughs> องุ่นไร่เม็ด เดี๋ยวจะไปล่าง ไปมากิน อันนี้ก็ได้ใส่หมู ใส่หมู มาขลังหมู พุงหมู พุงหมู ม้าม เอามาต้มเนาะใส่มันก็ใส่เอามาปิ้ง เบิ่ง ทั้งใส่ทั้งอันนี้ผู้ที่แสนสี่สิบพันกีบ ม้ามมาขลังพุงนะเก้าสิบพันกีบ ใส่นะโลหาสิบพันกีบ พอดีรวม สี่สิบพันกีบ ซื้อมาเมีย กินปิ้งกับปิ้งกินใส่หมูโดนเราบ่ได้กินใส่หมู เอามาปิ้ง ลงถึงก่อนเดี๋ยวจะเก็บ นี่ ใส่อ่อนนะใส่มะเฟืองนะ เอาก็มาลวก เอามาล้าง ล้างคักๆใส่น้ำเกลือเอาก็มาลวก ลวกแล้วจัง มาเอือบปิ้ง แซ่บมีมันหมักไปนั่น อาหารข่อย ทำสิกิน แล้วก็ไปสั่งนะสั่งเครื่องออนไลน์ไปเอาหม้อกระทะได้พี่น้อง นี่หม้อย่างนะ บ่ต้องย่างใส่เล็กปิ้งแบบนี้ ย่างใส่หม้อนี่แหละ ย่างเตาไฟเฮานี่แหละ เพิ่นว่าว่าย่างยัง บาร์บีคิวก็ได้ย่างอันฮอนดอกคอนแดกเซเบรเบิดปิ้งเนื้อหมูเนื้อย่างย่างซะนี่ มันบ่ใหม่ ถ้าเฮาอันย่างใส่เล็กปิ้งมันสิลุกน้ำมันวาบวาบบ่วาบเนาะ อันนี้มันสำบายอันนี้นะ มันสิบ่มันบ่หยังมันก็เฮาแปะแปะแปะเนื้อใส่นี่ เนื้อหมูใส่นี่ปิ้งจะปิ้งหยังก็ปิ้ง ว่าซั่นซะ ได้สองอัน นี่ ได้สองอัน สองอันนี่บ่เด้อ เพิ่นขายนั่น แสนสามสิบเก้าพันกีบแต่ว่าค่าปลายทางนี่ก็จักเท่าใด มันตกอยู่ หอยมันก็ตกอยู่แสนหาแสนหกบ่จักและสองอันนี่ แล้วก็แม่มอนไปเอาอันนี้แน่อันนี้นะ อันนี้แนวคัดผิว <laughs> รักสวยรักงามแนวคัดผิวผิวขาวผิวนิ่มผิวนวล อันนี้ก็เสียขาไปทางนำคือกันนั่นแหละ ขี้มีนด้วยพี่น้อง ขี้มีน อันใดเพิ่นว่างามได้เพิ่นว่าขาวก็ซื้อมา เนาะ คนเฮารักสวยรักงามได้สองกระปุก สองกระปุกนั่นที่เพิ่นโฆษณาขายนั่น ห้า ห้าสิบเก้าพันกีบ ห้าสิบเก้าพันกีบ แล้วเมื่อไรค่ะไปถกกระทางจักเท่าใดแม่มันก็พูดเพราะว่าเอาสองอย่างนี่สองอย่างนี่ ร่วมกันนะ สองแสนเศร้าหกพันสองอย่าง อันต้นนี่ที่เพิ่นโฆษณาน่ะแสนสามสิบเก้าพัน ต้นนี่ห้าสิบเก้าพัน มันได้มาร่วมขาไปถกไปทางเขาไปพอดี เป็นสองแสนเศร้าหกพัน แบบสั้นซะสองอย่างนะ แนวคัดผอกคัดผิวผิวใสผิวนวลผิวนิ่มผิวขาวเนาะ เราก็อยากงามจักสิเฮ็ดแนวใดเขาก็อยากงามแม่มอนก็ได้ อืม อยากขาวอยากงามอันนี้ก็ของโปรดอันนี้ก็ได้ โอวัลตินปนกับกาแฟนมอันนี้นะ ถุงหนึ่งเศร้าหาพัน ถุงเศร้าหาพันกับสี่สิบห้าบาทเนาะ แล้วตอนนี้รายการแม่หมอนไปตลาด มา <laughs> มากินองุ่นนะแม่หมอนเด้อไปเด้อ องุ่นไล่เม็ดแซ่บนะ กินเขาแล้วก็หากินของหวานหมากไหม้ไปนี่แหละแม่หมอนนะ มักกินแนวนี้ ฝนตกละบัดฝนตกแดดเนาะ เขาเบิ่นก็กุบคุมเตาถ่านเพิ่น มดมือแล้วไปอยู่ไปเศร้าแล้วเลย เขาได้จูก็ต้องเผา ให้มันใหม่คักแน่รีพุ่นละ จะมาอัดบัดนะ ฝนก็จะตกมาแล้วบัดนะ บางทีนะก็ ผัวอันนั่งตู เอื้อยของนางมันพาแซบ มาเอาถ่านไปละสิบสอบ <laughs> ซื้อถ่านมันก็ได้เงินอีกสองแสนมัน แม่มอนมาจากตลาดพอดีกายกับสามโลเพิ่นมาเอาถ่านในทาง มาอันเทเบิล สิบสอบ เพื่อได้แก้ไขชีวิตการเป็นอยู่ มาลำมารวยก็เขาให้มีกินมีอยากเขาเต็มติ๊บเนาะ มีพริกมีปลาแดกจ้ำบะสั่นซะ มีผักให้กิน ดีละ เขาเบิ้ลคอยกินกับเขาด้วยเนี่ย องุ่นเนี่ย มากไม่ยังก็อยากินกับเขาเบิด มากินของหวานกับเขาท่าวันนี้นะ เห็ดเบียกเมื่อยๆนี่ของหวานกับก่อยกับเขาดีโดเป็นหลอดยาวๆนะกินกับเขาด้วย มากินของหวานกับเขา แม่หมอนะคันกินข้าวแล้วต้องมีของหวานรองปาก จะสั่นหมดแล้ว มีในเฮือนต้องออกตลาดไปหาซื้อมากินแบบนี้ไหม บ่หมากไหมก็มีได้หมากได้หมากหนึ่งหรือขนมเนี่ยได้หนึ่ง ของหวานน่ะ อัดเตาถ่าน อัดอัดทางเทิงอะนะ เอากระซ้ำอัดแล้วก็เอาดิน ปก ถ้าพ้นบ่ตกใส่ ถ้ามันแห้งแต่พ้นบ่ตกก็หาคืนหกคืนก็ได้ขวัดแล้ว ได้จกแล้วหกมื้อ ว่าไม่ใส่เต็มเตาอึด ใส่เต็มเตาคักเลยค่ะ อัดแน่นๆเลย คันใหม่มัดก็ได้อยู่สี่สิบกว่าสอบแล้ว เมื่อยไปได้ออกไปหาร้านแต่มันนี่เมื่อยไปอยากขี่รถไม่ม้วนนะ ย่าน เฮาบ่ตำเขาเขาตำเฮา บ่อยากไปแหละ ไกลเติบไปนี่ก็ รถพ่วงรถสิบล้อลายรถเวียด รถเวียดรถไทยมันก็รถพ่วงเขามาดิเนี่ย อันตราย ไม่อยากไปแหละโดนๆไปทีหนึ่ง กินนั่นกินนี่ก็กินฮอดลูกก็ฮอดร้าน เขาบ่มาแล้วก็ยาแล้ว <coughs> แม่ก็พอแล้วโดนๆสิออกไปหาสุพนเทอหนึ่งนะบัดนี้ ย่านรถย่านล้างเป็นของลำทางเนาะเป็นมามยากเฮาเฒ่าแหละขี่รถก็ บ่แข็งปานใดดอกไปมอนก็ได้ก็คอยไปคอยมานั่นแหละ ระวัง อ่าคลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้ออย่าเฝ้าเบื่อแม่มอนเด้ออดสาเบิ่งแม่มอนแน่เด้อ <laughs> โอเคบาย <laughs> อดสะเยือนกินข้าต่างคิงอดสะเยือนกินลิงต่างกระต่าย อดเบิ่งเพิ่นผู้ให้ยังสิพ่อเพิ่นผู้ดีเนาะ โอเคพี่น้อง